คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
มาอัปเดตเรื่องของเส้นทางนะคะของสถานีรถไฟกันบ้างนะคะก็อย่างที่สถานีชุมทางหาดใหญ่นะคะหลังจากน้ำท่วมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานะคะตอนนี้ผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะนายอนันต์โพนิ่มแดงรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะท่านก็ลงพื้นที่ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะพร้อมกับทีมผู้บริหารส่วนกลางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะคะรวมไปถึงตัวแทนจากสหภาพแรงงานก็มาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเส้นทางรถไฟแล้วก็เร่งเช็คระบบต่างๆนะคะว่าอะไรเสียหายบ้างจากน้ำท่วมในรอบนี้จากที่ลงพื้นที่สำรวจเนี่ยพบว่าช่วงระหว่างสถานีบ้านต้นโดนสถานีชุมทางหาดใหญ่เนี่ยมีความเสียหายอยู่ถึงเก้าจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นคันทางรถไฟที่โดนน้ำกัดเซาะจนขาดหินโรยทางที่หายไปพร้อมกับกระแสน้ำรวมไปถึงอุปกรณ์ยึดรางที่ได้รับผลกระทบไปตามๆกันค่ะพอน้ำเริ่มลดนะคะระดับน้ำกลับสู่ปกตินะคะการรถไฟเนี่ยก็ไม่รอช้านะคะสั่งระดมทีมช่างโยธาทีมอาณัติสัญญาณลงพื้นที่ทันทีค่ะเพื่อเช็คเส้นทางอย่างละเอียดนะคะทั้งเรื่องของรางความมั่นคงของคันทางแล้วก็ระบบอาณัติสัญญาณที่จำเป็นต่อความปลอดภัยของการเดินรถด้วยนะคะซึ่งท่านผู้บริหารการรถไฟท่านบอกว่าตอนนี้ก็ให้ทุกฝ่ายเนี่ยเร่งซ่อมแซมแบบจัดเต็มนะคะทั้งเสริมคันทางปรับปรุงรางตรวจระบบสัญญาณให้กลับมาใช้งานได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อจะได้เปิดเดินรถกลับสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดนะคะข่าวดีก็คือหากทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามแผนนะคะภายในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ก็น่าจะเปิดให้รถไฟวิ่งมาถึงสถานีชุมทางหาดใหญ่ได้ปกติและภายในสิบสี่ธันวาคมนี้ก็จะกลับมาเปิดเดินรถเส้นทางหาดใหญ่สุไหงโกลกได้อีกครั้งนะคะถ้าหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนเนาะก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะหากว่ามีอัปเดตยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันเพราะว่าเรื่องของการเดินทางโดยรถไฟก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะคะที่พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะยังคงใช้เส้นทางโดยรถไฟกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะแบบชุมชนต่อชุมชนที่แบบว่าใกล้ๆกันไม่ไกลมากนักนะคะคนเราก็จะเลือกใช้รถไฟกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ